สวัสดีครับ เฮ้ย ทำไมผมแบบมองไม่เห็นข้อความใครเลยอะ เฮ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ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  ทำไมแบบ เฮ้ย เข้ามาเร็วเลยพี่เพชรสวัสดีครับผม ก็คือ วันนี้แบบ บอกในบ้านแฟนคลับไงว่าจะแบบมาไลฟ์สดอะแต่ว่าแบบ คิดหัวข้อยังไม่ออกเลยทุกคน ตอนนี้คือแบบไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยอะ งงวะแต่ว่ามาไลฟ์สดนะ ตื่นตอนไหน เฮ้ย คือเหมือนแบบผมดูหนังเสร็จอะแบบพอดูหนังเสร็จแล้วมันง่วงอะทุกคนเก็ตปะ แล้วผมก็เลยหลับเว้ย แล้วผมก็ น่าจะดูหนังเสร็จประมาณแบบตอน 5 โมง 5 โมงครึ่งประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าประมาณไหน แล้วก็ ตื่น 2 ทุ่ม ใช่ ตื่นแล้วดิ เฮ้ย อย่ามาบูลลี่กันได้ป่ะ แค่แบบผมตื่นแค่ผมตื่นสาย ก็คือตอนเช้าผมแบบตื่นเช้าไงทุกคนผมตื่นแบบประมาณ ผมตื่น ตื่นแบบประมาณ 7 โมงเลยอะตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบนอนไม่หลับอะ กว่าจะหลับก็แบบ ประมาณแบบ8 โมงมั้งแล้วตื่นอีกที 10 โมงอะมันก็มีง่วงไหมอะมันก็ต้องมีง่วงแหละทุกคน ทำไมเห็นภาพมันแตก มันเบลออะ มัน อันนี้คืออันนี้เน็ตมันหายยังทุกคนทุกคนบอกผมที เฮ้ยเน็ตดีแล้ว ได้ดิ เอ้า ทำไมมีคนบอกดีแล้วแล้วกระตุก ใช้เน็ตค่ายอะไรเนี่ย ไม่บอกดีกว่า อย่าเพิ่งเปลี่ยนฟิลเตอร์ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงยัง เฮ้ย ทำไมวันนี้แบบไลฟ์แล้วมันมีแต่แบบมีแต่ปัญหา มันแบบ ทั้งเสียงเบาทั้งแบบ เน็ตกระตุกอะ รอดูครั้งหนึ่งที่รัก ใช่ครับ ก็อย่าลืมดูนะครับ The Best Story วันนี้ประมาณแบบวันนี้เราจะมาไลฟ์แบบแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าประมาณ 5 ทุ่มครึ่งว่าทุกคนก็ต้องแบบ ไปดูไลฟ์สด The Best Story อยากให้พี่บูมแกล้งคนในค่ายจัง ผมบอกเลยนะว่าพี่วีเวอร์ ว่าดียังไงมาถ่ายผม บอปออยู่กับใคร ตอนนี้อยู่คนเดียวครับ แต่ว่าข้างล่างอ่ะ อยู่กัน อยู่ จะให้ spoil เลยเหรอ หลังไมค์มาเลย หยอกหยอก เสียงพี่ เสียงเบาเพราะว่าพูดเบาโอ้ยนี่ พูดดัง นี่ว่านี่พูดดังแล้วนะ พี่นินจาสวัสดีครับ เสื้อสวยจัง มันแน่นอนอยู่แล้วดิครับ อันนี้แบรนด์อะไร ไหนพิมพ์ต่อมาสิ มันแบรนด์อะไรทุกคน แต่ว่าแบบเนี่ยคือเสื้อตัวเนี้ยที่มันแบบ คือเห็นปะแบบตรงโลโก้มันจะเป็นสีขาวที่แบบขาวเพราะว่าใช้แบบลาเนตนะ ส่วนที่ใช้ก็เลยแบบดูขาวกระจ่างใสขึ้นเนี่ย ส่วนพวกนี้คือแบบส่วนที่ไม่ได้ใช้ลาเนต ก็เป็นมองๆค้ำหน่อย ก็เห็นความแตกต่างเลยคือเนี่ย อันนี้ส่วนที่ใช้ลาเนตเห็นปะ อ๋อไม่ใช่เหรอ ไว้ข้างล่างหน่อย ไม่ คือข้างล่างแบบพี่ๆเขาแบบ เล่น เขาเรียกอะไรอะ บางคนก็เล่นเกมทำอะไรอยู่ไง ไม่อยากกวน มีคนถามว่ายังนอนดึกทุกวันไหมเอ้ยแต่ผมบอกเลยนะแบบ ผม คือ นอนดึกเลย งงว่าทุกคน คือมันจะเป็น feel แบบว่า เหมือน เรานอนดึกเพราะแบบมันมีพี่ๆไง สมมติปกติ5 ทุ่มอย่างเงี้ย5 ทุ่มเที่ยงคืนเราแบบไม่มีเพื่อนใช่ปะเราก็นอนละอะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนเราก็เดิน เดินมาคุยกับพี่ เอ้ยพี่ยังไม่นอนกันเหรออะไรเงี้ย ก็ยาวเลยทีเนี้ย ลูกกี้ใครซนสุดต้องไปถามคน birthday นะครับผม ผม ไม่พูดเยอะหรอกเพราะว่าเมื่อวานผมโทรไป hap บิ๊กบอสแล้ว ครับ กล้าทำพี่กับพี่บิ๊กบูมแบบนี้แน่ถูกต้องแล้วครับ คนนอนอยู่กล้าถ่ายลงได้ยังไง กล้า อยู่นะทุกคนแต่ว่าไปหาเอาชื่ออะไร อุ้ยแต่มัน ก็น่าจะมีหลายคนอยู่นะที่แบบรู้ว่าแบบผมอยู่ Open Chat ทั้งสองบ้านเลยทั้งบ้านหนึ่งบ้านสอง ใช่ก็มีหลายคนรู้อยู่นะว่าผมเป็นคนไหนอะ ทำไมอะมันดูเหมือน มันดูไม่ใช่ผมเหรอ ใช่เหรอพี่บูมมาเหรอ ทุกคนโกหกผมอะ ลาเน็ตดียังไงไหนบอกเขาสิ โอ้โห อย่าให้พูดถึงนะฮะแบบ เฮ้ยนี่ผมขายของทำไมเนี่ย hard sell ไปปะ ก็ดีครับดี มีคนบอกคิดถึงพี่เขาเหรอ ไม่ก็เห็นคนพิมพ์ว่าพี่บูมมาไง ผมก็เลยสงสัยว่า เอ้ยพี่บูมมาจริงเปล่า สมมติแบบพี่บูมมาจริงเราไม่เห็นแชทอย่างเงี้ย พี่บูมก็จะแบบ เฮ้ยไอเด็กนี่มันเมินแชทว่ะ ไอเด็กนี่มันไล่อะไรเงี้ย เก็ตไหม แต่ผมก็เลยต้องแบบ โฟกัสหน่อย แต่ถ้า อยากเห็นพี่เล่น Minecraft จากน้องภูเซอร์นะฮะ ต้องเนี่ยคือผมแบบอยาก cast เกมแล้วทุกคนผมแบบ อยาก stream เกมแล้ว แต่แบบยังไม่ได้กลับเลย โอ้ยนี่ spoil เลยปะเนี่ย เพราะว่าได้ยินเสียงอะไรข้างล่าง โซทางถ้าแบบเทียบใช่ไหมมันจะมีแบบภาษาภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อันนี้น่าจะคำว่าเฮ้ยไอเด็กนี่มันไล่อันนี้จะอยู่ในโซนพี่บีเวอร์ ถ้าเป็นสำเนียงออกไปโซนพี่บีเวอร์แต่ถ้า เป็นโซนพี่บูมเนี่ยแบบ ไอเด็กนี่มันร้ายทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยภูชิตบอกก็ขึ้นเครื่องส่วนตัวที่ ไอ้นี่ไว้ดิ ก็ขึ้นเครื่องส่วนตัวที่ซื้อไว้ สิ หมายถึงเครื่องบินเหรอหรือเรือดำน้ำ โอ้ย ถ้าเรือดำน้ำนี่ไม่น่าใช่ เมืองพลนะฮะเมืองพลคือ อำเภอหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะทุกคนที่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ1 ชั่วโมงครับผม ใช่ เฮ้ยละเอียดเลยดิ ไลฟ์บิน โอ้ยเฮ้ยคือเดี๋ยวนี้เขาแบบสามารถแบบ โหดร้ายถึงขนาดแบบทำไลฟ์ผมบินได้เลยเหรอ บ้าไปแล้ว จริงเหรอแบบ เขาสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ ไปขอ บ้านหลักครับใช่ <laughs> นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามีผมจริงๆนะมีผมในบ้านจริงๆแต่ว่าผมไม่บอกหรอกว่าคนไหนต้องไปหาเอา ขอสามท่าน่ารักนั่นเหรอ <laughs> ไม่ให้หรอกนะไม่ให้ คือเคยทำสีนี่แล้วเคยทำสีแบบ สีน้ำตาลอ่ะสีแดง สีทองเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราเป็นคนผมดำอ่ะ มันดูดีสุดแล้วอ่ะทุกคน อยากเห็นพี่บูมโคบตู่ที่เป็นนักร้องจากภูชิตนะครับผม เฮ้ยทำไมมีแต่คนถามคำถามการเมืองเนี่ยไลฟ์เราจะบินไหมเนี่ย คือ มีคนถามว่าแบบรัฐบาลเป็นยังไงครับผมตอบได้คำเดียวว่า เป็นการบริหารที่เติมคำในช่องว่างครับผม นั่นแหละฮะ ครับผม เอ้ยเราแบบช่วงนี้แบบทุกคนสอบกลางภาคแล้ววะก็ สู้ๆนะฮะ คือผมแบบมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวแบบภูชิตมันคือเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเผื่อทุกคนยังไม่รู้จัก คือแบบผมโกรธมันมากเพราะว่า เหมือนแบบมันจะมีแบบช่วงแรกๆใช่ไหมของการเรียนอะมันต้อง ลง sec เรียนเว้ยแล้วคือเหมือนวันนั้นมันไม่ตื่นมันแบบนอนเช้าหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วผมอะ ลง sec บ่ายแล้วผมลง sec บ่ายกับเพื่อนอีกคนนึงเสร็จละแบบโอ้ยชิวๆแล้ว สัปดาห์นี้เรียนแบบเทอมนี้เรียนบ่ายชิวๆสรุปภูชิตไม่ตื่นแล้วแบบเราจะทิ้งเพื่อนเรียนเช้าคนเดียวไม่ได้ เราเลยก็ต้อง มูฟไปเรียนเช้ากับมันทั้งที่แบบ ดูแบบสภาพเราดิแบบต้องตื่นแบบ8 โมงเงี้ย8 โมงมาเตรียมตัวเรียนแล้วอะ8 โมงแล้วเรียนยาวถึงแบบ4 โมงแล้วถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมก็แบบ8 โมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ย ซึ่งแบบง่วงมากทุกคน รบกวนอย่าแท็กพี่บูมนะพี่บูมเขา น่าจะ ทำอะไรอยู่น่าจะเล่นเกมอยู่แหละ ชัวร์ๆเลย เผาพี่บอลเหรอ เผาพี่บอล ก็ ไม่รู้จะเผาอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าในรายการเกมแก๊งอะทุกคนคือผมอะได้ยินเสียงหมวกพี่บอลมันขยับจริงๆนะคือ ผมก็เลยมั่นใจเลยว่าพี่บอลเป็น ไง นึกว่าตาทิพย์ เอ้ยอันนี้คือซีรีส์แบบออกยังอะฮะ The Best Story อะ เผาพี่บิ๊กบอสให้ฟังหน่อยโอ้ยผมแบบไม่อยากเผาบิ๊กบอสอะบิ๊กบอสแบบเยอะคนเนี้ยเขาเยอะ เยอะแบบหมายถึงเรื่องราวอะเยอะ คุณพอมีเวลาว่างสัก4 ชั่วโมงไหม <laughs> เพื่อนั่งฟังเรื่องของคนคนหนึ่ง เฮ้ยทำไมมีแต่คนให้ผมเผาใครเนี่ยแล้วคือแบบจะให้ผมเผาใครเนี่ยแบบ ถ้าสมมติแบบ เราคุณแคปไปอย่างเงี้ยแล้วแบบไปแท็กเขาเขาสามารถเขาอยู่ข้างล่างนี้เขาสามารถเดินขึ้นมาแล้วไอเด็กนี่หน่อยแน่แกอย่างเงี้ยเลยนะเป็น feel นี้เลยนะ ไม่ได้ปะ เอ้ยวันนี้แบบได้นี่นะครับ Food Support จาก Big Boom Rich Box นะครับเป็น แบบIG Food Support นะครับไปติดตามได้วันนี้ พี่เขาส่งบราวนี่มาให้นะครับ ใช่กินแล้วผมกินไปกล่องหนึ่งแล้ว เล่าตอนล็อกล้อหน่อยก็คือขาไปอ่ะ พี่บอลขับไปปั๊บใช่ไหมคือพี่บอลรีบเลยวันนั้นอ่ะรีบมากไม่รู้ไปรีบมาจากไหน ก็อยากให้มันแบบเสร็จเร็วๆไงจะได้แบบมีเวลาไปทำอย่างอื่น ก็คือรีบมากขับไปจอดคือมันจะมีรถจอดอยู่งี้อ่ะจินตนาการจอดนี้ แล้วเราก็ขับไปปุ๊บจอดเทียบข้างอย่างนี้ปุ๊บพี่บอลลงไปแล้ว แล้วผมอ่ะด้วยความที่ผมแบบก็ไม่อยากไปรอในธนาคารเนี่ยเราไม่ชอบแบบนั่งรอ เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมไปซื้อครีม มาอะไรเงี้ยเพราะว่าชอบสครับผิวช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร พอแบบไปซื้ออะไรเสร็จทำธุระกันเสร็จ2คนใช่ไหมก็เดินกลับมารถปุ๊บสรุปว่าไอ้รถคันนั้นอะไอ้รถที่เราจอดเทียบอะมันหายไปแล้วทุกคน แต่เราไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นพี่บอลก็ไปไปไปรอบนี้ขากลับมึงขับนะอะไรเงี้ยก็สตาร์ทรถกำลังจะขับไปได้ยินเสียงโซ่อะทุกคน ครับ ผมว่ามองอะไรติดล้อวะ ฮะเนาะ ชัดเลยโซ่ล่ามล้อไว้อยู่ แล้วเราก็ ขำอะตอนนั้นคือขำแล้วแบบ <laughs> มันเป็นประสบการณ์ที่แบบ แปลกใหม่มากเลยนะโดนแบบล็อกล้อที่ห้างเงี้ย อะไรเงี้ย ก็คือเสร็จปั๊บ ก็เลยไปหายามแบบเอ้ยผมทำยังไงนะฮะแล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กไงผมก็เป็นเด็กละครเนี่ยเป็นเด็กละครเราก็สร้าง backstory ขึ้นมาเลยเนี่ยครับก็คือผมเห็นรถเขาจอดอยู่อีกคันนึงเขาแบบ พอกลับมาเขาก็ไปแล้วอะไรเงี้ย ใช่คือผมไม่รู้ไงเพราะว่าแบบรีบมากรีบมาเข้าธนาคารมากผมก็เลยแบบ ไม่ได้สังเกตนะครับขอโทษนะฮะ โหยจังหวะนั้นนี่แบบ ตุ๊กตาทองคำนี้ยื่นมา นี่เลย <laughs> เฮ้ยมัน แต่ก็เป็นอะไรที่ตลกฮะเราพี่บอลก็เลยแบบเอาเงินให้ยามเขาแล้วไม่ครับไม่ครับ ว่า แล้วผมก็คุยกันว่าพี่ถ้าเขารับเงินของพี่อ่ะอาจจะเป็นเงินสุดท้ายที่เขาจะได้รับในสายงานนี้เลยนะพี่อะไรเงี้ย เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ายามเขาเป็นคนที่แบบ ถือว่ามีความ ซื่อสัตย์มากเลยนะแบบไม่รับเงินอะทุกคนถึงมันอาจจะไม่ใช่จำนวนที่เยอะแต่ผมว่า100ก็เงินอะทุกคน แล้วแบบ ก็นั่นแหละ เขาแบบเขาไม่รับเลยอะแบบไม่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 อะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ซีรีส์จะออนแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเราจะขออีกประมาณ2 นาทีเดี๋ยวเราไปเลย นะครับผม นะฮะผม โอ้ยนี่ครับโปรโมทกล้องพบหน่อยอันนี้เพื่อนผมเองผมแบบ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะมีแบบถ่ายรูปเฟชชี่ด้วยกันอันนี้เพื่อนผมนะคนเนี้ยคนที่ผมปักหมุดเนี่ยเขาเป็น เพื่อนกลุ่มเดียวกับผมในสาขาการละครนะฮะ ใช่ ครับ แล้วทำไมเขาปลดโซ่ให้เหมือนว่าเขาแบบก็แบบอ๋ออ๋ออ๋อครับครับอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาก็เป็น feel แบบเข้าใจเราไงเขารู้เขาคงเข้าใจว่าเออเรารีบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออปลดให้ละกัน เดี๋ยวอีกประมาณ1 นาทีเราต้องไปแล้วทุกคน ขอ3ท่าน่ารักอ่ะเดี๋ยวผมจะให้3ท่าก่อนไป ครับผมครบ3ท่า <laughs> ครบ3ท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณเดี๋ยวอีก1 นาที เฮ้ยผมให้แล้วผมให้3ท่าไปแล้วทุกคนจะมาทวงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> งอแงไหม หลังๆแบบหลังๆชอบงอแงอ่ะไม่รู้ทำไม เลิกกลัวพี่หยินยังคำถามสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปเลิกกลัวพี่หยินแล้วครับบ๊ายบายครับ